สปอยยาวมังงะวันพีช1122 เอเมปล่อยพลังฮาคิที่รุนแรงที่จอยบอยกักเก็บเอาไว้เล่นเอาท่านอิมนั้นถึงกับกรีดร้องด้วยความสะพรึงกลัวส่วนมีคนนั้นต้องการทำลายความฝันของลูฟี่ถึงแม้จะเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสปอยยาวมังงะวันพีช1122นะครับเป็นอีกหนึ่งตอนเลยที่ผมบอกว่าห้ามพลาดเพราะว่าเดือดมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นการจบภาคเอเคไปนะครับแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับพร้อมกับการหลับไหลของบางสิ่งบางอย่างแล้วกันโอเคไม่อยากจะพูดเยอะนะครับถ้าอย่างนั้นไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้จะเดือดสมการรอคอยหรือเปล่าแล้วฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยนะครับเพื่อมุ่งทะยานไป1ล้าน sub ด้วยเหตุการณ์ของมังงะวันพีชในตอนที่ 1122 นั้นเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับโดยเริ่มตอนมาเราจะได้เห็นนะครับปฏิกิริยาเลยนะครับของคนทั่วทุกมุมโลกนะครับอย่างเช่นนะครับที่อาณาจักรเดดโรซาโดยเราจะเห็นว่านะครับประชาชนนั้นต่างกลัวว่าประเทศของตนเองนั้นจะเดือดร้อนนะครับเพราะว่าประเทศของตนนั้นก็มีความเสี่ยงนะครับที่จะจมอยู่ภายใต้ท้องทะเลในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับกับฝั่งของโจรสลัดนั้นนะครับต่างพวกเขาตื่นเต้นกันหมดเลยเมื่อคิดแหละครับว่าพวกเขานั้นก็มีโอกาสนี่หว่าที่จะสามารถยึดครองโลกใบนี้ได้และเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่โรงพยาบาลนะครับของทหารเรือนะครับโดยโคบี้นั้นที่บาดเจ็บก่อนหน้านี้ใช่ไหมก็รักษาตัวอยู่ที่นี่โดยเขานั้นนึกย้อนกลับไปตอนที่เขาคุยกับลูฟี่ลูฟี่ได้บอกกับเขาในตอนนั้นว่าลูฟี่นั้นจะเป็นราชาโจรสลัดมันหมายความว่าอย่างไรกันแต่โคบี้ก็ตั้งใจนะครับที่หยุดในตัวของลูฟี่ด้วยเพื่อต้องการไม่ให้ลูฟี่นั้นทำในสิ่งที่เขาฝันได้สำเร็จโดยโคบี้นั้นก็ได้พูดขึ้นมาคุณลูฟี่ซังผมเนี่ยจะต้องหยุดความฝันของคุณให้ได้เลยนะครับและเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่เกาะคาไรบารินะครับซึ่งเป็นที่บากี้อยู่นะครับและบากี้นั้นกำลังพูดคุยกับลูกน้องของตนเองทั้งหมดโดยบากี้ก็พูดแหละครับว่าโลกน่ะจะเป็นของฉันเหรออย่าได้สาระเลยเราลูกน้องของข้าโลกน่ะมันจะเป็นของเราต่างหากเหล่าบรรดาลูกน้องนะครับที่อยู่ภายใต้องค์กรคอสกิลนั้นนะครับทุกคนต่างโห่ร้องนะครับด้วยความดีใจส่งเสียงเชียร์นะครับกัปตันของพวกเขาอย่างบากี้ในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับคอกโคไดนะครับก็โกรธมากเลยนะครับและสั่งให้บากี้นั้นนั่งลงไปและเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่คาราน่าเดวอนและก็แวนออเกอร์นะครับโดยพวกเขานั้นนะครับกำลังร่องเรือนะครับกลับไปที่เกาะฮาจิโนสึโดยเดวอนนั้นนะครับรีบโทรติดต่อทางด้านของทีสหนวดดำในทันทีเพื่อพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องเจ้าคาริบูนะครับที่มาด้วยซึ่งแน่นอนว่าเจ้าคาริบูนั้นมีส่วนสำคัญแน่ๆในอนาคตโดยแคทนาเดวอนนั้นได้พูดในทันทีนะครับในสายนะครับฉันเนี่ยสามารถฆ่าเขาได้เลยนะถ้าในตอนนี้คุณนั้นเนี่ยตกลงให้ฉันทำหนวดดำได้ยินแบบนั้นนะครับจึงตอบกลับไปเสฮ่าฮ่าฮ่าไม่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 พาเจ้านั่นมาที่นี่ซะฉันอยากจะประหารมันหากข้อมูลที่มันบอกว่าดีดีเหลือเกินน่ะถ้ามันดีไม่พอแล้วล่ะก็ฉันเนี่ยจะประหารมันเองและเหตุการณ์กลับไปที่เกาะเอเคนะครับปรากฏว่านะครับข้อความของดรเวก้าพังนั้นยังดำเนินต่อนะครับโดยเวก้าพังนั้นกำลังพูดขึ้นมา นั่นน่ะคือความจริงทั้งหมดจอยบอยแต่ปรากฏว่านะครับสิ่งที่กำลังจะพูดต่อนั้นไม่ได้พูดต่อแล้วนะครับเพราะในขณะเดียวกันเองผู้เฒ่าอย่างเวอร์เคอรี่นั้นได้โจมตีก็ใส่เอเมดอีกครั้งคราวนี้นะครับแมลงสื่อสารที่อยู่ในตัวของเอเมดนั้นถูกทำลายลงและการออกอากาศของเวก้าพังก็สิ้นสุดลงนะครับอย่างกระทันหันด้วยเช่นกันตัดไปที่ผู้เฒ่าอย่างวินาซูจูโร่นั้นนะครับก็ยังคงวิ่งตามนะครับเรือเทาสั้นซันนี่อยู่ซึ่งเป็นสิ่งที่โซโลนั้นสังเกตเห็นนะครับเมื่อตอนที่แล้วนะครับและผู้เฒ่าอย่างแซเทิร์นนั้นนะครับก็อยู่ที่ชายฝั่งนะครับกำลังสร้างร่างตัวเองขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้น่าสนใจเลยนะว่าพี่แกนั้นเกยฝั่งกลับมาได้ยังไงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่านะครับมันอยู่ใกล้ริมฝั่งมากนะครับอย่าลืมว่าเรือนั้นยังไม่ทันได้ออกนะไปนิดนึงการที่ผู้เฒ่านะครับอย่างแซเทิร์นนั้นจมลงไปจุดนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่น้ำนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่าท่วมตัวถ้า feeling แบบนั้นถ้าแบบนั้นก็เข้าใจได้หรือนะครับน้ำนั้นเกยนะครับผู้เฒ่าอย่างแซเทิร์นกลับมาหรือเปล่านะครับหรือจะเป็นกรณีอื่นก็ได้นะครับว่าสรุปแล้วพลังของผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นไม่ใช่พลังผลปีศาจอันนี้เราไม่รู้นะครับแต่เป็นว่าก็ยังเป็นข้อสงสัยอยู่ว่าทำไมการผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นถึงสามารถเกยกลับเข้ามาบนฝั่งได้นะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นนะครับเริ่มนะครับจะรักษาตนเองนะครับก็คือสร้างร่างของตัวเองขึ้นมาใหม่นะครับหลังจากที่ร่างของตัวเองเละไปจากการโจมตีนะครับของลูฟี่แล้วก็จิวเวอรี่บอนนี่และการถูกตัดไปนะครับเป็น2หน้าขนาดใหญ่เลยนะครับถ้าเราอ่านมังงะจะเห็นว่านะครับผู้เฒ่าอย่างจูปิเตอร์เวอร์เคอรี่แล้วก็นาซูจูโร่นั้นกำลังโดดขึ้นไปนะครับบนเรือเอลบาฟพร้อมกันนะครับแล้วก็เรือเทาสั้นซันนี่นะครับซึ่งกำลังจะแตะทะเลแล้วโดยเอเมดนั้นนะครับได้คว้าของบางสิ่งบางอย่างนะครับที่อยู่บริเวณเอวของเขานะครับและเขานั้นก็คิดถึงจอยบอยโดยเอเมดนั้นนะครับก็ได้คิดขึ้นมาฉันขอโทษนะจอยบอยฉันรู้ว่าคุณนั้นไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้แต่เขาคนนั้นเนี่ยดูคล้ายกับคุณมากจนฉันอดคิดไม่ได้ถึงวันนั้นจอยบอยฉันขอโทษที่ไม่สามารถทำให้คุณนั้นกลายเป็นพระราชาได้หลังจากนั้นเอเมดนะครับได้ถามในตัวของลูฟี่นี่คุณชื่ออะไรเหรอลูฟี่เลยตอบกลับไปฉันน่ะเหรอคือมังกี้ดีลูฟี่ชายที่จะเป็นราชาโจรสลัดเอเมดได้ยินแบบนั้นนะครับถึงกับพูดขึ้นมาดีงั้นเหรอหลังจากนั้นเอเมดนะครับดึงสิ่งที่เขาคว้าออกมาจากที่เอวนะครับทำให้เป็นปมบนเชือกที่อยู่ในตัวของเอเมดนั้นหลุดออกมาทันใดนั้นเองนะครับเกิดสายฟ้าสีดำขนาดยักษ์จำนวนมากนะครับโผล่มาออกจากร่างของเอเมดหลังจากนั้นนะครับผู้ทหารเรือส่วนใหญ่ต่างหมดสตินะครับในเรือรบส่วนลูฟี่นั้นถึงกับตกใจโดยเอเมดนั้นนะครับได้เรียกชื่อของลูฟี่พร้อมกับขำไปด้วยส่วนลูฟี่นั้นถึงกับตะลึงอะไรกันนั่นฮาคิราชันผู้พิชิตงั้นเหรอส่วนเอเมดนั้นนะครับก็ได้ขอบคุณในตัวของลูฟี่ขอบคุณนะที่ทำให้ผมนั้นได้ยินจังหวะที่คิดถึงอีกครั้งหนึ่งมันพาผมกลับไปเหมือนอยู่ที่นั่นเลยหลังจากนั้นนะครับเป็นพลังที่มหาศาลมากๆเลยนะครับปลดปล่อยมาจากตัวของเอเมดนะครับเป็นฮาคิราชันผู้พิชิตขนาดยักษ์ที่ส่งผลกระทบนะครับไปทั้งเกาะเอ็กเฮดทั้งหมดเลยนะครับและเรานั้นสามารถมองเห็นนะครับสายฟ้าสีดำขนาดยักษ์และใหญ่นะครับและทะเลนั้นนะครับสั่นสะเทือนนะครับจากที่ห่างไกลจากเกาะเอ็กเฮดด้วยพลังที่มหาศาลนะครับของฮาคิที่ปลดปล่อยออกมาโดยเอเมดนั้นได้พูดขึ้นมา อย่าตายนะฉันไม่อยากให้พวกแกต้องตายหรอกหลังจากนั้นนะครับเราได้เห็นปฏิกิริยานะครับของเหล่าพลเรือโททั้งหลายนะครับพวกเขานั้นไม่สามารถต้านทานฮาคิราชันผู้พิชิตที่แข็งแกร่งนี้ได้และพวกเขาไม่รู้ด้วยนะครับว่าฮาคิทรงพลังนี้เป็นของใครหรือแม้กระทั่งนะครับเรานะครับห้าผู้เฒ่านะครับที่อยู่บนเกาะถูกพัดกลับไปนะครับและร่างก็กลับไปเป็นมนุษย์อีกครั้งโดยการโจมตีด้วยเอเมดนั้นปล่อยมานะครับด้วยฮาคิราชันอันนี้หลังจากนั้นนะครับผู้เฒ่าจูปิเตอร์เวอร์เคอรี่นาซึจูโร่นะครับถูกพลังฮาคิโจมตีที่รุนแรงถูกส่งกลับไปที่แมริจัวนะครับด้วยร่างมนุษย์นะครับเหลือเพียงแค่ผู้เฒ่าแซเทิร์นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ยังอยู่บนเกาะเอเคสอยู่และเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่ห้องนะครับที่แมริจัวนะครับผู้เฒ่าจูปิเตอร์เวอร์เคอรี่และนาซึจูโร่พวกเขานั้นต่างหอบหมดเลยส่วนผู้เฒ่าเซนมาคัตมาร์นะครับก็นั่งตรงนั้นอยู่แล้วนะครับซึ่งมีการเดาไว้แหละครับว่าเขาน่าจะกลับมาที่แมริจัวก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับเนื่องจากการโจมตีที่รุนแรงของลูฟี่และเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ห้องดอกไม้นะครับเราจะเห็นว่าท่านอิมนั้นกำลังคุกเข่าลงและกรีดร้องเราผู้รับใช้ท่านอิมนั้นต่างงงนะครับว่าท่านอิมเป็นอะไรนะครับส่วนท่านอิมนั้นนะครับได้แต่คิดนะครับว่าเจ้าจอยบอยและในที่สุดนะครับเรือเทาสั้นซันนี่นะครับก็ลงจอดในทะเลได้นะครับและก็แล่นออกจากเกาะเอเคสไปด้วยเรือเอลบาฟนะครับโดยเราจะเห็นว่าเรือของพวกเขานั้นนะครับห่างไกลจากเกาะเอเคสไปแล้วนะครับโดยคนทั้งเรือนั้นนะครับต่างตกใจและสงสัยแหละครับว่าทำไมการหุ่นยนต์นั้นถึงใช้ฮาคีได้และทำไมฮาคีนั้นนะครับถึงทำให้เจ้าพวกสัตว์ประหลาดพวกนั้นนะครับหายไปได้นะครับเป็นอะไรที่รุนแรงมากๆเลยและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่เกาะเอเคสนะครับโดยเราจะเห็นว่านะครับเอเมดในตอนนี้นะครับกำลังนอนแผ่ลงไปนะครับอยู่เบื้องหน้าของผู้เฒ่าอย่างแซตเทิร์นและใน2หน้าสุดท้ายนะครับเราเห็นการย้อนอดีตนะครับของจอยบอยและเอเมดนะครับเมื่อหลายศตวรรษก่อนโดยจอยบอยนั้นนะครับกำลังนั่งอยู่บนเขาเกาะแห่งหนึ่งนะครับกำลังคุยกับเอเมดโดยจอยบอยนั้นยังเป็นเงามืดอยู่นะครับแต่เราได้เห็นว่าเขานั้นสวมหมวกฟางและเสื้อโค้ทนะครับส่วนเอเมดนั้นเสื้อผ้านะครับก็คล้ายนะครับกับของคนยักษ์นะครับคล้ายๆนะครับเสื้อผ้าของโบกี้โดยจอยบอยในตอนนั้นก็พูดกับเอเมดจำไว้นะเอเมดเมื่อถึงเวลาเท่านั้นเอเมดนะครับก็เลยถามเมื่อไหร่จะถึงเวลาล่ะจอยบอยก็เลยตอบกลับไปฉันเนี่ยจะบีบอัดฮาคิที่ทรงพลังของฉันและฉันจะผนึกเอาไว้ในร่างกายของนายนะเอเมดได้ยินแบบนั้นนะครับก็รู้สึกว้าวในทันทีและจอยบอยก็พูดเลยแหละว่าวันหนึ่งหากฉันตายลงไปแต่นายเนี่ยน่าจะอยู่ได้นานกว่าฉันมากต้องมีสักวันหนึ่งที่ฉันนั้นไม่สามารถช่วยเหลือนายได้อีกต่อไปแล้วเอเมดได้ยินแบบนั้นนะครับก็เลยบอกว่าฉันไม่ต้องการสิ่งนั้นนะจอยบอยจอยบอยก็เลยตอบกลับไปเมื่อชีวิตของนายหรือชีวิตของคนที่อยากปกป้องถูกอยู่ในอันตรายแล้วล่ะก็เมื่อถึงเวลานั้นนายจะรู้ว่ามันถึงเวลาแล้วเอเมดนะครับจึงตอบกลับไปเมื่อถึงเวลางั้นเหรอถึงเวลานั้นนายจะช่วยฉันใช่ไหมจอยบอยก็เลยตอบกลับใช่แล้วล่ะฉันจะมาปกป้องนายจากอดีตเหมือนที่ฉันเนี่ยทำมาโดยตลอดยังไงล่ะและหลังจากนั้นแสงไฟในดวงตาของเอเมดนั้นเปลี่ยนรูปร่างนะครับเพราะเอเมดในตอนนี้นะครับมีความสุขอย่างมากนะครับกับสิ่งที่จอยบอยเล่าและเอเมดนั้นนะครับก็เลยพูดแหละว่าฟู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 ขอบใจนะนายทำให้ฉันมีความสุขเหมือนมีนายเนี่ยอยู่กับฉันตลอดเวลาเลยจอยบอยเลยตอบกลับไปแน่นอนแต่เรากำลังพูดถึงบางสิ่งบางอย่างที่รออยู่ข้างหน้าใช่ไหมเอเมดก็เลยตอบแหละครับว่าใช่ใช่ใช่ในหน้าสุดท้ายนะครับเราจะเห็นว่าเหตุการณ์กลับมาสู่ปัจจุบันแล้วนะครับแสงในดวงตาของเอเมดนั้นหายไป เอเมดนั้นนะครับก็ได้แต่คิดแหละครับว่าหนทางไปสู่อนาคตฉันสงสัยเหลือเกินว่าฉันจะเหงาหรือเปล่านะ แล้วก็จะเป็นข้อความนะครับที่เป็นเขียนขึ้นมานะครับก็คือเป็นข้อความเล่าขึ้นมาแหละครับว่าและเขาก็หลับไปพร้อมกับความทรงจำอันแสนหวานของเขานะครับแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ 1122 นะครับแล้วก็สัปดาห์หน้างดนะครับก็คือเป็นวันพิเศษนี่แหละของญี่ปุ่นนะครับก็จริงๆงดนะหมดเลยนะครับไม่ใช่แค่วันพีชนะแต่อาทิตย์หน้านะครับสปอยนั้นยังมีต่อนะครับแต่ว่าพอมีปั๊บนะครับมันจะทำให้วันพีชนั้นหยุดไปอีก2อาทิตย์เลยนะครับด้วยความที่ว่าสปอยตอนหน้ายังมีต่อนะครับหวังว่าทุกคนนั้นนะครับจะเข้าใจสัปดาห์หน้าเรายังมีให้รับชมอยู่นะสำหรับสปอยมังงะวันพีชในตอนใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ